ก็สวัสดีครับอยู่กับช่อง 168 มงคลพระเครื่องนะครับ วันนี้มีเหรียญหนึ่งรุ่นมานำเสนอนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุน ฐีตสีโลนะครับ ออกที่วัดคลองทรายนะครับผม จัดสร้างปี 2543 นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับจำนวนการจัดสร้างแค่ 3,500 เหรียญเท่านั้นนะครับผม ประวัติการสร้างพระรุ่นนี้นะครับ ออกที่วัดคลองทรายนะครับ จันทบุรีนะครับ เหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ จัดสร้างโดยพระอาจารย์คำหารนะครับ แห่งวัดคลองทรายจันทบุรีนะครับปลุกเสกเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2543 นะครับ เป็นเหรียญปั๊มรูปเหมือนครึ่งองค์นะครับ ไม่มีหูนะครับ ที่ออกแบบใบหน้าหลวงปู่นะครับ ได้สวยงามนะครับ และเหมือนหลวงปู่มากๆนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นที่ระลึกในงานเททองหล่อพระประธานวัดคลองทรายนะครับ ผมก็หลวงปู่หมุนเมตตาปลุกเสกให้อย่างเต็มที่นะครับ เมื่อครั้งที่หลวงปู่ท่านมาพักที่วัดคลองทรายนะครับผม ซึ่งท่านเนี่ยเดินทางมาบ่อยนะครับ และมาพักครั้งละนานๆนะครับ ผมเมื่อทางวัดได้จัดสร้างนะครับ พิธีเททองหล่อพระประธานนะครับ จึงมาเสกให้อีกนะครับ ทั้งที่ท่านเสกเดี่ยวอยู่นานหลายเดือนแล้วนะครับ และยังผ่านพิธีใหญ่ๆอีกหลายพิธีเลยนะครับ เช่นนะครับ พิธีรุ่นเสาห้านะครับ แล้วก็อีกพิธีคือพิธีรุ่นรวยทันใจนะครับ เป็นพิธีใหญ่ ๆ เลยนะครับ ก็จำนวนการจัดสร้างนะครับ จะมีเนื้อเดียวนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ จะมีเนื้อแดงเนาะจะมีเนื้อทองแดงเนาะ แล้วก็จะแยกเป็น3ผิวนะครับ เป็นผิวแรกนะครับ จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ กระไหลทองนี่จะสร้างน้อยสุดนะครับ สร้างแค่ 3,000 เหรียญนะครับ แต่เนื้อผิวทองแดงผิวไฟกับทองแดงรมดำเนี่ยเขาจะสร้างเท่ากันนะครับ 3,500 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่น่าเก็บมากๆนะครับ ออกแบบใบหน้าหลวงปู่ได้สวยมากๆนะครับ เหมือนหลวงปู่มีชีวิตเลยนะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เหรียญเป็นทรงไข่นะครับ ไม่มีหัวไม่มีหูเนาะพูดผิดนะครับ <laughs> ไม่มีหูเนาะครับ ก็เหรียญรุ่นนี้นะครับ จะมีเส้นเสี้ยนเยอะนะครับ แล้วก็ความคมชัดหลายจุดมากๆนะครับ แต่จะมาสรุปย่อยๆนะครับ และจุดจ่ายตังค์ที่ใช้ได้แบบอย่างรวดเร็วนะครับ อันดับแรกนะครับ ดูเหรียญใบหน้าหลวงปู่นะครับ นี่ครับ ส่องมาที่ใบหน้านะครับ เม็ดตาหลวงปู่นะครับ ฝั่งซ้ายมือจะกลมเป็นไข่ปลาเม็ดเล็กคมชัดนะครับ ฝั่งขวานะครับ ในตานะครับ จะมีเส้นเสี้ยนคมๆนะครับผมซูมให้ก่อน เห็นไหมครับ ฝั่งขวามือนะครับ ดูในตานะครับ จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เส้นเสี้ยนเยอะมากนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้แกะบล็อกได้สวยงามมากๆนะครับ เส้นหน้าผากหลวงปู่นะครับ เส้นผมคมชัดนะครับ เห็นไหมครับ เรียวคมเนาะ นะครับ ดูง่ายๆดูไปด้วยกันเลยนะครับ ถ้าใครมีพระในมือก็หยิบมาดูได้เลยนะครับ บริเวณไหล่ฝั่งนี้จะมีเส้นแตกนะครับ จะมีเส้นคมๆวิ่งพุ่งขึ้นไปเนาะนี่เอียงเล่นแสงนี่จะเห็นเลย เห็นไหมครับ นี่เนาะ แล้วก็บริเวณตรงนี้ด้วยนะครับ จะมี1จุดตรงนี้2จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี3จุดตรงนี้นะครับ ตรงสังคติปลายสังคติตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นแหลมๆเล็กๆนะครับ นี่ตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีเส้นแตก จุดที่4จะอยู่ตรงจีวรตรงนี้นะครับ แต่ต้องเอียงเล่นแสงดีๆนี่ เห็นไหมครับ จะตัดตรงขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เลย สั้นๆนะครับ แต่ต้องเอียงเล่นแสงดีๆนะครับ แบบนี้นะ จะเห็นเป็น เส้นขนแมวนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ ดูลูกกระเดือกนะครับ ความคมชัด เส้นในคอนะครับ คมๆเนาะนะครับ เนื้อทองแดงรมดำประมาณนี้นะครับ เส้นเม็ดประคำหลวงปู่เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนจุดไข่ปลานะครับ นี่ ถ้ามีเหรียญอยู่ในมือนะครับ ลองดูนะครับ พี่ลองดูไปด้วยกันเลยนะครับ จะเห็นได้ว่า เหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้เนาะเขาจะมีเส้นคมนะครับ เส้นเสี้ยน นะครับ จากการแกะบล็อกนะครับ ที่สวยนะครับ และบริเวณพื้นผิวเหรียญเนี่ยตึงนะครับ เห็นไหมครับ พื้นผิวตึงนะครับ รมดำเดิมๆเนี่ยดูง่ายมากๆครับ เขาจะมีเป็นเหมือนเขม่าเนาะ นะครับ จะมีเป็นเหมือนเขม่า ลมไม่ค่อยเสมอกันมากนะครับ ถ้าลมดำสวยๆนี่ก็ สนนราคาสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็ เช่ามาสอนวิธีการดูเบื้องต้นนะครับ สภาพ สวยปานกลางนะครับ พอสวยเนาะ นี่ครับ แล้วก็จุดตัดนะครับ รอยตัดนะครับ รอยตัดจะเป็นตัดครึ่งแล้วก็ เป็นผิวมะระครับ ตัดฉีกครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นผิวมะระนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ เอาจุดจ่ายเงินก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ ขอบตัดจะอยู่บริเวณนี้ครับ นี่นะ ฝั่งขวามือองค์พระนะครับพลิกมานะ ปึ๊บ นี่ครับ พี่เห็นอะไรไหมครับ จะมีสี่ตัวตัดคมๆที่เห็นได้ชัดเลยนี่ เห็นไหมครับ 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุดเนี่ยครับ แล้วก็พิจารณาขอบตัดทั้งเหรียญเลยครับ เป็นขอบตัดแบบตัดหยาบนะครับ ตัดครึ่งหนึ่งแล้วฉีกขาดนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ตัวตัดเนาะ เดี๋ยวผมไปช้าๆให้นะครับ มาดูฝั่ง ซ้ายมือเราบ้างครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ตัวตัดเนาะ เห็นไหมครับ เมื่อกี้สีบังที่ผมบอกนะ นี่ครับ จะอยู่บริเวณเนี่ย ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับ เมื่อกี้ชี้ให้ดูไปแล้วนะครับ จะเป็นเหมือนสีบังนะครับ นี่ มองตาเปล่าเห็นเลยนะครับ นี่ สีบังครับ เอียงเล่นแสงดีๆนะครับ แล้วก็ตัดครึ่งฉีกขาดนะครับ ทั้งเหรียญนะครับ ทั้งเหรียญ แล้วก็ บริเวณเหรียญเนี่ย ขอบเนี่ยเขาจะยกตั้งนะครับ ขอบเหรียญยกตั้งนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเหมือนแอ่งกระทะนะครับ บริเวณข้างหน้านะครับผม นี่ครับ รายละเอียดเนี่ยเขาจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ครับ ความคมชัดจะมีเส้นขนแมวที่วิ่งแทรกอยู่ตาม องค์พระนะครับ เยอะมากนะ แล้วก็จุดจ่ายตังเลยนะครับ จุดจ่ายตัง signature ของพระรุ่นนี้เลยนะครับ ถ้าไม่มีจุดนี้เก๊แน่นอนนะครับ ก็คือนะครับ นี่ครับ ดูด้านหลังเหรียญนะครับ เป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับ ดูตรงนี้ครับ พี่เห็นคำว่าวัดคลองทรายไหมครับ ตรงบริเวณลอลิงเนี่ย ลอลิงขึ้นไปเนี่ยเขาจะมีเนื้อเกินแค่จุดนี้ครับ เขาจะมีคีบปิ้นขึ้นมาตรงนี้ครับ คือตรงอื่นเนี่ยพื้นเขาจะเสมอกันหมดเลยนะครับ จะมีคีบปิ้นแค่ตรงลอลิงขึ้นมาถึงออ่าง ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ถ้าไม่มีคีบปิ้นตรงนี้ เก๊แน่นอนครับ เห็นไหมครับ นี่ เขาจะเป็นคีบขึ้นมาเนี่ยครับ เหมือนรอยพับมาครับ นี่เห็นไหม นี่ครับ แค่นี้เลย แล้วก็บริเวณ ตรงหางลอลิงนะครับ ตรงหางลอลิงเขาจะเป็นเหมือนขีดๆนะ เหมือนสายฝนนะครับพี่ ตรงนี้ เขาจะเป็นขีดๆแบบนี้นะ นี่ เดี๋ยวผมตีกล้องให้ดู นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ นะครับ หางลอลิง แล้วก็คีบปิ้นด้านบน แบบนี้แท้แน่นอนครับ แล้วก็พื้นผิวเหรียญเนี่ยเขาจะเป็นเส้นสายฝนเยอะมากครับ เส้นสายฝนไหลลงมานะครับ นี่ครับเขาจะเป็นเส้นสายฝนไหลลงมาเนี่ยอย่างนี้นะครับ เส้นขนแมวเส้นสายฝนเยอะมากๆครับ เยอะเลย มีหลายจุดนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เส้นขนแมวเนี่ยครับ เอียงเล่นแสงดู แล้วก็ เมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าไม่มีคลิปปิ้นเก๋ไม่มีตรงหางลอลิงแบบนี้เก๋ แล้วก็อีกจุดพิจารณาหนึ่งที่เก๋นะครับ ก็คือตัวหนังสือเนี่ยตัวอักษรเนี่ยฟอนต์ วัดคลองทรายจันทบุรีหลวงปู่หมุน ฐีตสีโลเนี่ยครับ ห้ามมีหลุมเด็ดขาดนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยห้ามมีหลุมมีก้อนแทรกก้อนนู่นที่แทรกมาจากตัวอักษรนะครับ ห้ามมีหลุมเด็ดขาด นะครับ ถ้ามีหลุมเนี่ยเก๊แน่นอนครับ เห็นไหมครับ องค์นี้ปั๊มขยื่นนะครับ แบบนี้ดูง่ายนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยห้ามมีหลุมนะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือจะเป็นแท่งนะครับ องค์นี้ปั๊มขยื่นนิดเดียวนะครับ แต่ดูง่ายเลยนะครับ ดูง่ายเลย ตัวหนังสือห้ามมีหลุมนะครับ เก๊นี่ก็ทำเหมือนมากนะครับ แต่จบตัวตัดแล้วก็จบจุดจ่ายตังค์ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือเขาจะไม่มีหลุมนะครับ ถึงเขาจะปั๊มขยื่นนะครับ นี่ครับ แค่นี้เลยครับพี่ เนี่ยครับ แค่นี้เลยนะครับ มีจุดนี้จ่ายเงินได้เลยครับพี่ คลิปปิ้นขึ้นมานะครับ ตรงหางลอลิงมีเป็นขีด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 เห็นไหมครับ แล้วก็ขอบตัดครึ่งหนึ่งฉีกขาด ดูแบบนี้ครับพี่ แท้แน่นอนครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้มีมาให้ความรู้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิป สอนความรู้ต่อๆไปนะครับผม หากใครอยากเช่าบูชานะครับ พระเครื่องนะครับ จากช่องผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ทิ้งไลน์ไว้ให้นะครับ ก็ถ้าใครอยากปล่อยพระเครื่องผมก็ยินดีรับเช่านะครับ ถ้าราคาตรงกันเนาะนะครับ ส่งมาดูได้ครับ ส่งมาดูได้ที่ไลน์นะครับ ก็เน้นย้ำนะครับ เรื่องการถ่ายภาพเมื่อส่งพระให้ทางไลน์นะครับ รบกวนถ่ายให้ชัดเจนนะครับ แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม จะเห็นชัดแบบนี้เลยนะครับ ไม่เอาถ่ายเบอร์นะครับ พี่ๆ ถ้าถ่ายเบอร์ผมไม่ตอบนะครับ นี่ครับ ถ้าหากสนใจเนี่ยผมจะติดต่อกลับไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ